สวัสดีครับ SunitJo นะครับเอ่อ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชุมชนบางเบิดนะฮะ ก็มา สะดุดตาตรงที่ปลาตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นปลาสวยงามนะฮะ สำหรับปลาตัวนี้เขามีชื่อว่าปลาโนรีนะครับ ก็จะเป็นปลาประเภทปลาสวยงามนะฮะ ก็ไม่นิยมเอามาทานกันนะครับ เพราะว่า ปลาพวกนี้จะมี จำนวนไม่ค่อยมากนะฮะในในท้องทะเลนะครับ ก็ จะเห็นได้ตามกองปะการังนะฮะ โดยเฉพาะที่เกาะทะลุนะครับ เกาะสิงห์เกาะสามก็จะมีนะฮะปลาประเภทนี้นะครับ สำหรับ นักท่องเที่ยวที่ว่ามาเที่ยว ดำน้ำเกาะทะลุนะครับ ก็ ถ้าใครที่ดำน้ำนะฮะจะเห็นปลาประเภทนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ ประมาณเป็นฝูงนะฝูงนึงนะฮะ ก็ประมาณห้าสิบตัวได้มั้งครับ แต่วันนี้เขาโชคร้ายฮะติด อวนชาวบ้านมานะครับ ติดอวนของชาวประมงมานะฮะนี่ครับ ก็จะมีผิวเกล็ดสากๆนะฮะนี่ครับ เป็นลักษณะตัวแบนๆนะฮะ สีเหลือง ลายก็ ออกแดงๆนะฮะ แล้วก็ ในส่วนหัวจะเป็น สีขาวดำนะฮะกับตรงหางนะจะเป็นสีขาวดำ ก็สวยนะครับ ตัวนี้ถ้าเวลาอยู่ในน้ำก็จะ ว่ายน้ำแบบช้าๆนะฮะแล้วก็ไม่กลัวไม่กลัวคนนะฮะก็เวลาดำน้ำเขาก็จะเข้ามาใกล้นะฮะ เป็นปลาประเภทที่สวยงามนะฮะ สำหรับSunitJoไปดำที่เกาะทะลุก็เห็นอยู่บ่อยๆนะฮะ แต่เนี่ยครับเสียดายนะที่ว่าติดอวนมานะฮะ ก็พอติดอวนปุ๊บเขาก็จะตายเลยนะครับ โอเคนะครับSunitJoนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ติดตาม กดติดตามนะฮะแล้วก็ ซับสไครบ์นะฮะ ขอบคุณมากครับปาโนรีครับ